สวัสดีค่ะ กลับมาพบช่อง Jarunee สะใภ้นอร์เวย์กับแม่บุ๋มคือเก่าเด้อจ้ะ เมื่อเนี่ยแม่บุ๋มมาเฮ็ดงานเด้อค่ะ บัดที่นี่ก็เลยมีช่วงว่างช่วงหนึ่ง บัดที่นี่เนาะค่ะเนาะ ป่าใกล้ๆนี่มันอยู่ใกล้ๆหม่องที่แม่บุ๋มเฮ็ดเนาะ ก็เลยลองสิเข้าไปเบิ่งนะคะว่ามันสิมีเห็ดบ่ ไปเลยจ้า ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ไป ไปนำกันค่ะ ลองมาเบิ่งนำกันเนาะ แต่ว่าแม่บุ๋มก็ลุ้นคือกันเด้อจ้า พาพี่น้องไปลุ้นนำกัน บ่รู้ว่าสิได้บ่ได้เนาะ แต่ว่าป่านี่ก็รู้สึกว่ามันจะมีคันตะเล่นอยู่ด้วยจ้ะ แต่มื้อนี้แม่บุ๋มก็บ่รู้คือกันว่าสิได้บ่ได้ เฮาลองไปเบิ่งกันเด้อจ้ะ เพราะว่าหยังฮู้บ่ เจ้าอย่าพากันเว้าแฮงเด้อ มื้อนี้ข่อยมาเฮ็ดงาน อุ้ย มื้อนี้ข่อยมาเฮ็ดงานแม่นบ่ แต่ข่อยลักหัวหน้าออกมาหาเห็ด มาเร็วๆๆๆ มาเบิ่งนำกัน มา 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 คือข่อยสิพ้อแล้วนี่ล่ะ นี่เด้ นี่เด้จ้า นี่เด้ นี่เด้ อันนี้เห็ดหยังคะ ถ้าฮู้กะคอมเมนต์มาหาแม่บุ๋มแหน่เด้อจ้า แต่สีมันเนี่ยคือเห็ดเผิ้งขมบ้านเฮาเนาะ กินได้บ่คะเนี่ย กินได้บ่เกาะ มันคือมาขึ้นหลายแท้ อันแนวอยากได้เห็ดเผิ้งหรือว่าคันตะเล่นมันคือบ่มีค่ะ ไป เข้ามาเบิ่งใหม่ ข่อยบ่กล้าเก็บดอก เพราะว่าข่อยย้านข่อยตาย มาเบิ่งอีกค่ะ มาย่างมา อันนี้อีหยังอีกคะเนี่ย เจออีกแล้วเนี่ย เจ้าว่ามันคือเห็ดขอนสนบ่ มันก็เกิดอยู่ขอนไม้เด้ อุ้ย ถุงมือข่อยก็บ่ได้เอามาเนาะ นี่แหม มันเกิดขอนไม้ มันเห็ดขอนสนบ่จ้าเนี่ย แต่ว่าข่อยก็บ่ฮู้จักอีกละ ไผฮู้จักบอกข่อยแหน่เด้อ แต่ว่ามันก็เฒ่าแล้วเนาะ บ่เก็บดอกจ้า บ่ฮู้จัก ไป เฮาไปหาเห็ดเผิ้งค่ะ มา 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 กับคันตะเล่น อุ้ย นี่แหม นี่แหมค่ะ นี่แหม นี่แหม มาเบิ่งอีกนะค่ะเนี่ย แม่นขอนสนบ่ค่ะ ฝนบ่ตกมันก็เลยแห้ง ถ้าไผฮู้ว่าเป็นเห็ดขอนสน ตอบแม่บุ๋มแหน่เด้อจ้า ผู้ใดพักอยู่นอร์เวย์เนาะ ตอบแม่บุ๋มแหน่ เพราะว่าปีนี้คือสิกินบ่ได้แล้ว เพราะว่ามันเหี่ยวแล้วมันเฒ่า เพราะว่าปีหน้าแม่บุ๋มสิได้มาเก็บเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาใหม่ มาใหม่ มาเบิ่งอีก ไสเนาะ เห็ดเนาะ ไสเนาะ ไสเนาะ เห็ดเนาะ <laughs> หาเห็ดก็หาเห็ดกับคนนั่น ทางย่างเขาเจ้าย่างนะคะ ส่วนมากอะเห็ดแถวนี่มันสิออกกับทางย่างคนนะคะ เพราะว่าแม่บุ๋มเคยไปย่างเล่นแล้วบัดทีนี้เห็ดเหลือง เห็ดมันปูบ้านเฮาอะ คันตะเล่นอะ มันสิเกิดข้างทางน่ะเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งอีก เฮ้ย แม่บุ๋มพ้ออีกแล้ว เอ้า คือล้มจังซี่ล่ะ มาเบิ่งให้แหน่ เนี่ย มาเบิ่งให้แหน่ มาเบิ่งฝั่งนี่ให้แหน่ค่ะ มันแม่นเห็ดขอนสนบ่ ส่องเบิ่งใกล้ๆ แหน่จ้า แม่นบ่นี่เหรอ ไผฮู้บอกแหน่เด้อค่ะ แม่นเห็ดขอนสนบ่ มาเบิ่งฝั่งนี่ดูตากล้อง ฝั่งนี้ค่ะ ให้เขาเจ้าเบิ่งดูแม่นเห็ดขอนสนบ่คะ มันใหญ่มากเลยเนี่ย แม่นบ่คะ ซันแม่นบอกแม่บุ๋มเด้อค่ะ ปีหน้าสิได้มาเก็บ โอ้ย พุ้นน่ะอีก เบิ่งตากล้องพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เจ้าไปเบิ่งดูดิ ฝั่งนี้ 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 พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย มันเกิดอยู่ขอนไม้เด้อค่ะ เจ้าเบิ่งดูน่ะ มันเกิดอยู่ขอนไม้แหม โอ้ย หลาย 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 คือจั่งเห็ดขอนขาวบ้านเฮาเนี่ย บางคน แม่บุ๋มเคยได้ยินเขาเจ้าว่ามันกินได้ แต่แม่บุ๋มก็บ่กล้าดอก ย้านมันกินบ่ได้เนาะ เบิ่งดูค่ะ เบิ่ง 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 อันไผฮู้ว่ากินได้นี่บอกเลยเด้อค่ะเด้อ มันหลายอีหลี มันอยู่ตอ มันอยู่ตอนี่จ้า มันอยู่ตอสนนี่แหม หลายฮ้ายค่ะ แต่เห็ดเผิ้งอยู่ไสเนาะ อยู่ไสเนาะ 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 ไปจ้า ไปเบิ่งอีกค่ะ เดี๋ยวแม่บุ๋มขอย่างสักพักหนึ่งก่อนนะคะเนาะ แล้วว่ามันสิได้บ่เนาะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกเนาะค่ะเนาะ แม่บุ๋มถามหน่อยค่ะ อันนี้มันเห็ดขอนสนบ่คะเนี่ย บางคนเพิ่นก็บอกว่ากินได้ แต่แม่บุ๋มบ่เคยกินนะคะ เนี่ย แม่นเห็ดขอนสนบ่คะ คอมเมนต์ให้แหน่เด้อจ้ะ ไผอยู่ทางนอร์เวย์เด้อค่ะ ให้ความรู้แหน่ค่ะ บางคนก็บอกแม่บุ๋มว่ากินได้เด้อจ้า กินได้ แต่แม่บุ๋มก็บ่กล้าเก็บ แต่ตอนนี้มันก็เฒ่าแน่แล้วเนาะ จั่งใดก็บอกกันแหน่เด้อค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ อันนี้อีกค่ะ ป่านี่รู้สึกว่ามีแต่เห็ดแบบนี้ค่ะ มีแต่เห็ดแบบเนี่ย ขอนสนหรือว่าเห็ดดำคะ เตรียมสอบเห็ดเผิ้งว่าคันตะเล่นอิหยังบ่มี มีแต่เห็ดแบบนี้จ้ะป่านี่ ไปแม่บุ๋มไปหาเบิ่งอีกก่อนเด้อค่ะ ค่ะ มาเจออีกแล้วค่ะ อีกกลุ่มหนึ่ง อันนี้ก็เจออยู่ขอนไม้คือกันเด้อค่ะ กินได้บ่น้อเนาะ ข่อยก็บ่แม่นเซียนเห็ด แต่ข่อยมักหาเห็ดเนาะจ้ะเนาะ กระซิกกระแซกมาบอกข่อยแหน่เด้อจ้า ป่าอยู่ประเทศนอร์เวย์เด้อค่ะ ไป พาข่อยไปหาเบิ่งอีกแหน่ไป อู้ เจออีกแล้วค่ะพี่น้อง มาเบิ่ง แต่ว่าจั่งใดก็แม่นเห็ดขอนสนค่ะ มีแต่กลุ่มใหญ่ๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เด้อค่ะ ดอกใหญ่แฮง มึงดูน่ะ มันเกิดอยู่ตามขอนแหมคะ นี่ค่ะ ถ้ากินได้ อย่าลืมมาส่งบอกแม่บุ๋มนะเด้อจ้าแม่บุ๋มอยากฮู้ ใหญ่แห้งเป็นตะพัดแสบคือหยังจ้าพุ่นนะแต่ข่อยบ่ได้ใส่ถุงมือข่อยก็บ่กล้าจับเนาะ เกิดแต่น้ำขอนไม้นะคะ ฝากบอกนะเด้อค่ะ ผู้ใดรู้อ่ะ ฝากบอกแม่บุ๋มนะเด้อปีนี้ก็ทำปีนี้บ่ได้กินเพื่อปีหน้าเด้อค่ะ มันเกิดอีกที่ใดมาเก็บเอาเนาะจ้าเนาะ จ้าเฮาไปเบิ่งอีกหม่องเนาะค่ะเนาะมันสิมีบ่เนาะไปเป็นน้ำแม่บุ๋มเลยค่ะข่อยมาหาเห็ดแต่ข่อยย่างไปย่างมากก็มาเจอหม่องนี้จ้ะสงสัยของโรงเรียนอนุบาลเนาะแม่นบ่คะ ตากล้องแม่นของอนุบาลเนาะ
จ้า
มันเขาเจ้าบ่ เฮ็ดน่ารักน่ารักค่ะ เขาก็สิบ่มาใส่เนาะ อันนี้แม่นเขาย่างปิกนิกบ่คะแล้วเขาก็มากินข้าวเนาะ เจ้าเบิงเจ้าเบิงอันนี้บ้านน้อยสงสัยปิ้งย่างของเขาของโรงเรียนแบบไอโรงเรียนอนุบาลเนาะค่ะเนาะ ไปเข้าไปย่างมาเบิงอีกค่ะ อันนี้ข่อยก็แค่โชว์ซื่อเนาะแต่เป้าหมายข่อยบ่แม่นหม่องนี้เด้อเป้าหมายข่อยคือเห็ดไปเข้าไปเบิ่งกัน พ่อบ่เนาะ เห็ดเอ้ย ร้องเพลงหาเห็ดเห็ดมันสิออกมาให้บ่ล่ะเออค่ะ ข่อยมาโดนไปฮื้อตากล้อง ข่อยสิบ่ได้เฝ้ากลับละบ่
อืม
หัวหน้าเพิ่นสิบ่เอิ้นข่อยละบ่เฮ้อ โอ้ย น้องเฮ้อ เฮ็ดข่อยก็อยากหา หัวหน้ากะสิดา โอ้ยโอ้ยอันนี้อีหยังนี่มึงเขาเล่นบ่ โอ้ยข่อยอยากกลับมาเป็นเด็กน้อยอีกแล้วเนาะโอ้ยเบิ่งข่อยขอไตเบิ่งกันเด้อ การส่งโตข่อยยังดีบ่โอ้ยบ่ได้ดอกค่ะไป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  ข่อยก็อยากเล่นอยู่เด้ ก็แถวนี้เขาเจ้าเฮ็ดแบบธรรมชาติให้อะโรงเรียนอนุบาลดีดีค่ะส่วนข่อยนางนี่คือสิหักเนาะข่อยประกาศดอกเดี๋ยวต้นเด็กน้อยสิบ่มีเหล่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเขาสิมาว่าให้ว่าผู้ใดมาเฮ็ดหักเนาะค่ะเนาะอุ้ยบ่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  เบิ่ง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  โอ้ ตากล้อง ข่อยเมื่อยแล้วล่ะข่อยย่านหัวหน้าข่อยสิตามหาแล้วเข้ากลับเถอะเนาะ เนาะ จ้าจังใดคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อค่ะ จังใดอัน อย่าพากันเบื่อแม่บุ๋มนะจ้าแม่บุ๋มมามักหาเห็ดแต่แม่บุ๋มบ่ค่อยหูเห็ดดอก แต่ก็มักหาจ้ามันม่วน ถ้ามักคลิปนี้จังใดก็กด ติดตามแม่บุ๋มนะเด้อจ้าหรือคอมเมนต์นะเด้อค่ะ แม่บุ๋มจะได้รู้แล้วก็สิได้ปรับปรุงเจ้าของเด้อค่ะ อันใดดีบ่ดีซอยแนะนำมาได้เด้อค่ะ จังใดคลิปนี้จะขอสวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ